อ่ะมาดูโจทย์ อันนี้เป็นโจทย์ข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ปี สองเก้า เกิดเรียงเนี่ยยังไม่เกิด ยังไม่เกิดแน่เลยใช่ไหมอ่ะมาดูนะ เอ่อพหุนามเนี้ยคูณกันสามก้อนเลยนะ เราดูก้อนที่หนึ่งก่อนตรงนี้เป็นผลต่างกำลังสอง ก็จะแยกเป็นหน้าบวกหลังกับอะไร
ลบหลัง
เออหน้าลบหลังนี่ก้อนแรก ส่วนข้างล่าง x ลบ y มีอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ลอกมาก้อนที่หนึ่ง ก้อนตรงกลางมี x บวก y อ่ะใส่วงเล็บให้เขาหน่อย ข้างล่างตัวนี้เป็นผลบวกกำลัง สามเรามีสูตรว่าไง หน้าบวกหลังหน้ากำลังสองลบหน้าคูณหลังบวกด้วยหลังกำลัง สองเห็นไหม อ่ะต่อไปดูก้อนที่สามคูณกันนะ มี x กำลังสองลบ xy แล้วก็บวกด้วย y กำลังสอง ส่วนข้างล่างตัวนี้คือ x บวก y ยกกำลังสองก็คือ x บวก y คูณ x บวก y กี่ครั้ง สองครั้งอ่าเสร็จแล้วหนูก็มาดูว่า มันมีพจน์ไหนที่สามารถหารกันได้บ้าง อ่ามองสิมีพจน์ไหนที่สามารถหารกันได้บ้าง x ลบ y ใช่ไหมหนึ่งแล้วนะ ตรงไหนอีก
X บวก Y
x บวก y อ่า x บวก y ตรงไหนอีก x กำลังสองลบ xy บวก y กำลังสองใช่ไหม
แล้วก็ x บวก y
แล้วก็ x บวก y ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม อ่าเบ็ดเสร็จแล้วเหลืออะไรหนูข้างบนหมดเลย เหลือหนึ่ง
ตัว x บวก
ข้างล่างเหลือ x บวก y ก็เลยตอบข้อไหน เออจึงตอบข้อที่สองนั่นเอง โอเคไหม
ชัวเอื้อ